สวัสดีนะครับพร้อม ppromxxนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในงานของ CENTRAL กันนะครับ ใครที่เป็นคนรักบ้านนะตอนนี้ก็อยากให้เชิญชวนทุกคนมาเดินดูแผนกบ้านและเครื่องใช้ไฟฟ้าใน CENTRAL นะครับ ตอนนี้เขามีมาในธีมใหม่คือธีมแห่งความฝัน CENTRAL ALL THE DREAMS นะครับ
นี้เดินชมแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็ผมรู้สึกว่าของเขามีให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็โปรโมชั่นที่ CENTRAL เขามีเยอะมากๆเลยนะครับใครอยากช็อปและคุ้มก็ผมว่ามาที่ CENTRAL คุ้มจบในที่เดียวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือจะเป็นเครื่องนอนจะเป็นห้องนอนห้องน้ำก็มีครบเลยครับ
เมื่อกี้โชว์ฝีมือการทำอาหารด้วยเพราะ
โชว์ฝีมือทำอาหารไปแล้วครับเบียดเบียดกับเชฟไปนิดนึงฮะแต่แบบผมอาจจะมีเทคนิคที่ผิดพลาดนิดหน่อยว่าเอ้ยใช้เวลาไม่เท่าเชฟเลยรสชาติต่างกันนิดหน่อยครับแต่ผมรู้สึกว่าการใช้เครื่องครัวที่ซื้อจากใน CENTRAL ใช้ได้ง่ายมากขึ้นครับผม
ปกติทำอาหารอยู่แล้วปะคะ
ทำอาหารอยู่แล้วครับทำบ่อยมากครับ
มีเมนูแบบว่าเป็นแบบ
เมนูขึ้นชื่อของตัวเองน่าจะเป็นเมนู น้ำพริกปลาทูครับชอบทำน้ำพริกปลาทูกินครับผม
แล้วอย่างเมื่อกี้อะค่ะที่เดินไปเนาะเล็งอะไรไว้บ้างไหมว่าเหมือนแบบ
ผมเล็งพวกจานแล้วก็เครื่องครัวเล็กๆแบบน่ารักน่ารักแบบที่บิดพริกไทยที่บิดเกลือแล้วก็พวกใส่น้ำตาลใส่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมชอบ
ปกติก็คือช้อปปิ้งบ่อยไหม
ใช่แล้วครับผมชอบมาเดินดูคนเดียวแบบว่างๆชอบไปเดินดูแก้วเดินดูกระทะเดินดูเตาอะไรแบบของในบ้านเพราะผมชอบแบบ ซื้ออะไรเข้าบ้านตกแต่งบ้านแล้วก็ชอบทำกับข้าวครับ
นี้คือช่วงนี้ก็เห็นทัวร์ต่างประเทศบ่อยเนาะ
ใช่ครับก็ มีทัวร์ต่างประเทศก็บ่อยแล้วก็อาจจะมีพักช่วงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปอีกประมาณปลายปีครับก็จะมีทัวร์อีกรอบหนึ่งครับผม
แล้วอย่างนี้มีผลอะไรกับการใช้ชีวิตของเราไหมทั้งการเรียนทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีครับเพราะพอดีแบบช่วงทัวร์เป็นช่วงที่ปิดเทอมพอดีก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบไม่ลำบากเรื่องเรียนนิดนึงครับ
ปกติอะต้องทำงานกับเพื่อนๆใช่ไหมคะแต่วันเนี้ยมาทำงานคนเดียวรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม ปกติทำงานกับเพื่อน9คนก็จะมีความสนุกสนานพอมาคนเดียวก็มีความแอบเหงาแต่ก็รู้สึกว่าสนุกเพราะว่าผมออกมาเจอคนมาเจอแฟนคลับก็ happy มากๆแล้วครับ
ตอนนี้เปิดเทอมแล้วเนาะ
ใช่ครับเพิ่งเปิดเทอมเลยครับ
แล้วนี้ เหมือนเห็นผ่านๆว่าถ้าเกิดพร้อมไปเรียนเนี่ย
ครับ
อาจารย์จะยกคลาส
อ่า
เทอมนี้ว่าไงคะ
ในความโชคร้ายของผมคือเวลาชอบไปเรียนพอไปตรงเวลาปั๊บอาจารย์ชอบแบบยกคลาสเอ้ยเดี๋ยววันนี้ไม่เรียนนะเดี๋ยวอาจารย์ยกผลประโยชน์ให้พวกเธอแต่นานๆผมจะแบบมีโอกาสได้ไปมอก็เลยแบบโชคร้ายโดนยกคลาสแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยมีตารางงานที่ตรงกับเวลาเรียนแล้วก็เลยจะแบบเรียนได้ง่ายมากขึ้นครับแล้วก็ไปเก็บวิชาที่เคยแบบ drop เอาไว้เคยหยุดเอาไว้ครับก็ได้เรียนมากขึ้นแล้วก็จะเก็บให้จบภายในพร้อมเพื่อนแน่นอนครับ
แล้วคือนอกจากการเรียนปกติในมหาลัยก็เห็นมีการไปพัฒนาทักษะกับครูกรีนด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อ่า ใช่ครับผมมีเรียนพูดเรียนร้องเพลงแล้วก็เรียนแบบดนตรีเพิ่มครับแบบอยากพัฒนาตัวเองว่าแบบเอ้ยเราร้องเพลงไม่ได้เราก็อยากจะทำให้ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านว่าเราอยากจะเก่งมากขึ้นเราอยากจะมีศักยภาพที่ดีมากขึ้นครับ อยากให้แฟนคลับดีใจว่าเอ้ยจากวันที่เราร้องเพลงไม่ได้เราร้องเพลงได้ก็ผมอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขอยากสร้างความสุขให้กับแฟนคลับครับ
แล้วตอนนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่สำหรับการพัฒนาตอนนี้
ผมให้ตัวเองเพิ่มมาสัก จากตัวเองร้องเพลงน่าจะติดลบผมเพิ่มมาให้สัก4 เต็ม 10ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปแบบยังไม่อยากให้เยอะแต่ผมว่า เรียนไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆก็จะดีขึ้นได้ครับ
แล้วอย่างนี้เห็นเพื่อนๆปล่อยเพลงกันเนาะช่วงนี้
อ่า ผมบอกพี่ถาแล้วว่าผมเคยไปถามพี่ถาแล้วว่าผมขอสักเพลงหนึ่งได้ไหมพี่ถาบอกเดี๋ยวค่อยดีกว่าเราไปเน้นด้านการแสดงก่อนแล้วค่อยมาทำเพลง <laughs> ประมาณนี้ครับ
แล้วอย่างนี้เรายังจะมีผลงานอะไรให้ติดตามไหมคะแฟนคลับน่าจะรอ
อ่า ใกล้ๆนี้แล้วครับจะมีถ่ายเรื่องคนกลางแล้วไงเป็น character ที่ผมแบบหวังว่าผมอยากได้เล่นมานานแล้วแบบมีความแบบ ที่ทุกคนต้องคาดไม่ถึงเกี่ยวกับตัวผมมันต้องแบบรู้สึก bad bad หน่อยนึงก็เลยแบบเป็น character ที่หวังไว้ว่าอยากจะเล่นก็ได้เล่นในเรื่อง Wednesday Club นะครับก็รอติดตามได้เลยครับ
เปิดกล้องหรือยัง
เออเปิดกล้องแล้วครับแต่ยังไม่มีคิวผมก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มถ่ายครับผม
แล้วอย่างนี้เวิร์กช็อปไปหรือยัง
เวิร์กช็อปไปเมื่อวานเลยครับไปเวิร์กช็อปกับ
เล่าบรรยากาศหน่อย
ในเวิร์กช็อปคือไม่มีซีนต่อยห้ามต่อยกันภูวินเกือบต่อยผมจริงๆอันนี้
อ้าวอันนี้ spoil
spoil แค่ภูวินเกือบต่อยผมจริงๆแต่ในแบบซีนคือไม่มีการชกต่อยแน่นอนแต่แบบอยู่ดีอารมณ์ภูวินมาชกหน้าผมมาผมเพื่อน ก็แบบมีอารมณ์ที่สนุกมากครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องฟองฝากผลงานแล้วก็ฝากเชิญชวนมา
ได้เลยครับก็ ฝากทุกคนมาเดินที่แผนกบ้านและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในแผนก ในโฉมใหม่ของ CENTRAL ALL THE DREAMS นะครับที่ Central ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ขอฝากผลงานก็มีคนกลางแล้วไงนะครับที่จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ ครับผม อ๋อ อ๋อ ผมขอ
ไอแพด
อ๋อได้ครับ